รายการบ้านธัมมะเป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับ นี่คือรายการบ้านธัมมะนะครับ เราพบกันทุกเช้าที่นี่กับผมธนากร นรวชิรโยธิน รายการของเราได้รับการสนับสนุนเนื้อหาที่ดียิ่งเป็นประจำทุกสัปดาห์ โดยมูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนาครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราได้พูดกันถึงเรื่องของมงคลในพระพุทธศาสนา ซึ่งความสันโดษก็เป็นมงคลอย่างหนึ่งเช่นกัน แต่ถ้าศึกษาธรรมะโดยไม่ละเอียดรอบคอบนะครับ ก็อาจจะเข้าใจผิดคิดเอาเองได้นะครับว่าความพอใจในทางอกุศลในอบายมุขอย่างเช่นการเล่นไพ่เล่นเกมต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็เป็นมงคลเช่นกัน ความสันโดษที่แท้จริงจะเป็นอย่างไร และจะนำไปสู่ความเข้าใจสภาพธรรมะตามความเป็นจริงอย่างไรบ้างนะครับ อย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับคำศัพท์ธรรมะในวันนี้นำเสนอคำว่าความสันโดษครับ ความสันโดษหมายถึงความยินดีพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ หรือการแสวงหาตามสมควรโดยสุจริตนะครับ เนื้อหาที่น่าสนใจรอท่านผู้ชมอยู่แล้วครับ ไปติดตามชมกันเลยครับ
อาจารย์นิพัฒน์คะ มีท่านผู้เขียนมาถามนะคะว่า ผมพอใจดูโทรทัศน์เรื่องที่ผมพอใจ ผมพอใจเล่นไพ่กับเพื่อนสนิท ผมพอใจฟังธรรมะที่มูลนิธิ ถือว่าผมสันโดษไหมครับ
ค่ะก่อนอื่นคนคงต้องขอคำแปลจากคำที่ตรงกับคำนี้ในภาษาบาลีค่ะ ขอเชิญคุณคำปันค่ะ
ครับกราบท่านอาจารย์และอาจารย์วิทยากรทุกท่านนะครับ จริงๆแล้วนะครับพระธรรมทั้งหมดก็ควรที่จะศึกษาด้วยความละเอียดรอบคอบจริงๆนะครับเพราะเหตุว่าพยัญชนะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงใช้ในการแสดงพระธรรมนั้นมีความละเอียดลึกซึ้งควรที่จะพิจารณาเพื่อความเข้าใจธรรมะตามความเป็นจริงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ แม้แต่ในเรื่องของความสันโดษก็เช่นเดียวกันนะครับคำว่าสันโดษนั้นเป็นคำไทยนะครับแต่คำภาษาบาลีนั้นท่านใช้อยู่สองคำ คือคำว่าสันตุฏฐี กับสันโตสะ ซึ่งความหมายเหมือนกันเลยนะครับหมายถึงความยินดีหรือว่าความพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ ซึ่งท่านก็ได้มีการขยายความไว้นะครับว่า ยินดีนั้น ยินดีอย่างไรนะครับ ซึ่ง ก็ต้องทราบนะครับว่าเรื่องของมงคลทั้งหมดเป็นเรื่องของความดี เป็นไปเพื่อการขัดเกลากิเลส เป็นไปเพื่อความเจริญยิ่งขึ้นในกุศลธรรมนะครับ แม้แต่ความสันโดษก็เช่นเดียวกัน เป็นไปเพื่อการขัดเกลากิเลส ที่บอกว่ายินดีนั้นหมายถึงยินดีในของของตนประการหนึ่งนะครับ ยินดีโดยสม่ำเสมอประการหนึ่ง และยินดี ในสิ่งที่มีอยู่ นี่นะครับเป็นเรื่องของความสันโดษ เพราะเหตุว่าการที่เราจะได้อะไร นั้นเป็นเรื่องของผลของกรรมที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน เพราะเหตุว่าแต่ละคนแต่ละท่านนั้น สะสมกรรมมาไม่เหมือนกัน การได้รับสิ่งที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจในชีวิตประจำวันนั้นจึงมีความแตกต่างกันออกไปตามกรรมที่ได้กระทำแล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ตามพระธรรมก็เป็นเครื่องเกื้อกูล ให้บุคคลคนนั้น สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยความพอดีด้วยความพอเหมาะ ของแต่ละบุคคล โดยเป็นไปในทางที่ถูกที่ควรตามพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงด้วยนะครับ ซึ่ง ที่บอกว่าความสันโดษนั้นเป็นมงคลอย่างไร เพราะเหตุว่าเป็นไปเพื่อการกำจัดความเป็นผู้ มักมาก หรือว่าความเป็นผู้ปรารถนาที่เกินประมาณ เพราะฉะนั้น เรื่องของสันโดษก็เป็นเรื่องที่ขัดเกลากิเลส โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือความติดข้องยินดีพอใจนั่นเองนะครับ
สันโดษตามตัวหนังสือนะครับ คือสันโดษเนี่ยท่าน มุ่งหมายในทางที่เป็นโสภณธรรมนะเป็นฝ่ายดี เราจะเอาไปปนกันทุกอย่างไม่ได้ สันโดษที่มีอีหนูหนูหลายคนอย่างเงี้ย สันโดษ ชอบ หนูหนูที่สวยๆหลายๆคน อย่างนี้ก็ไม่ใช่สันโดษนะครับเรียกว่าพอใจในในกาม กาม สันโดษ ไม่ไม่ใช่สันโดษตามธรรมสันโดษตามธรรมมันมี ที่ว่ากันไปแล้วอ่ะ ยถาลาภสันโดษยินดีตามที่ได้ ได้โดยสุจริตนะไม่ใช่ได้โดยทุจริต ยถาสันตุติสันโดษยินดีตามที่มีอยู่ ยถาสาลุปสันโดษยินดีตามสมควร เนี่ยเป็นไปในฝ่ายที่เป็นธรรมทั้งนั้นนะครับ ไปในฝ่ายที่เป็นธรรมเป็นกุศลเป็นโสภณะไม่ใช่เป็นฝ่ายชั่วนะครับ พูดถึงมงคลเนี่ยครับ เดี๋ยวนี้ทุกคนนะมีมงคลอยู่แล้วครับ กาเลนะธรรมสวนังการฟังธรรมตามกาลนี่ก็เป็นมงคลข้อหนึ่งแล้ว คาลโว จะนิวาโตจะ คารโวความเคารพทุกคน มีความเคารพ มีมงคลแล้วนะครับทุกคนมีมงคลนะ นิวาโตความอ่อนน้อมถ่อมตน ก็เป็นมงคลแล้วครับ อย่านึกว่ามงคลอยู่ในหนังสือนะครับ อย่านึกว่ามงคลอยู่ในตำราอยู่ในมงคลสูตรนะครับมงคลมันอยู่ที่ตัวเราทุกคนอยู่แล้ว แต่บางทีคนมีมงคลก็ไม่รู้ว่ามีมงคลนี่สิไม่ดีนะครับ ไม่ดีนะครับ เพราะว่าจะทำมงคลให้มัวหมอง กตัญญูตาความกตัญญูทุกคนก็มี กาเลนะธรรมสวนังการฟังธรรมตามกันเดี๋ยวนี้ก็ฟังอยู่ก็เป็นมงคลแล้ว เนี่ยเป็นมงคลแล้ว มีเยอะแยะละขันติจะโสวจัสสตาเนี่ยความอดทนเนี่ยทุกคนก็นั่งฟังเนี่ยอดทนไหมก็เป็นมงคลแล้ว โสวจัสสตาความเป็นผู้ ว่าง่ายใช่ไหม ก็ก็ไม่มีใครดื้อ นั่งฟังอย่างสงบเสงี่ยม สมณานัญจะทัศนังอาจจะไม่ได้เห็นสมณะแต่คำว่าสมณะแปลว่าผู้สงบนะครับ อย่านึกว่า ต้องเป็นนุ่งนุ่งผ้ากาสาวพัสอย่างเดียวที่จะถือว่าเป็นสมณะ ตามตัวแปลว่าผู้สงบ กายสงบวาจาสงบใจสงบก็ชื่อว่าเห็นสมณะเหมือนกัน กาเลนะธรรมสากัจฉาสนทนาธรรมตามกาลเราก็สนทนากัน ฟังแล้วก็พูดคุยกันในเรื่องธรรมะธรรมโม ทุกคนเรียกว่ามีมงคลอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นเราจะให้มงคลเจริญเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่ามงคลคืออะไรอย่างสมมติว่าทางจะให้มงคลข้อว่าธรรมสวนะเจริญเนี่ย เราก็ต้องรู้ว่าธรรมนะคืออะไรที่เรียกว่าฟังธรรมนะ ธรรมนะคืออะไร ถ้าเราไม่รู้ว่าฟังธรรมและไม่รู้ว่าธรรมคืออะไรมงคลก็ยังไม่เจริญนะครับ ก็ได้แค่แต่ไปเพียง จิ้มจิ้ม ยังไม่ได้ชิมอย่างอร่อยอร่อย ต้องรู้ว่าธรรมะคืออะไรด้วยธรรมะคือสิ่งที่มีอยู่เดี๋ยวนี้ เพราะวันนี้ลืมชวนคนโน้นมาคนนี้มา ฟังด้วยจากบ้าน อันนี้ก็เป็นธรรมะ เป็นอกุศลธรรมนะที่เที่ยวคิดนอกลู่นอกทางไปนะคิดอยากให้คนโน้นมาอยากให้คนนี้มาเนี่ยก็เป็นธรรมะ แต่เป็นอกุศลธรรมครับ มีธรรมะอยู่ตลอดครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายอกุศลธรรมหรือกุศลธรรมก็มี เพราะฉะนั้นธรรมะที่มีอยู่เนี่ยมีเพื่ออะไร เราฟังให้รู้เพื่ออะไร ก็เพื่อที่จะให้รู้ว่าธรรมะที่มีอยู่ไม่ใช่เราครับจะเป็นกุศลธรรมก็ดีอกุศลธรรมก็ดีหรือเป็นธรรมอะไรก็ดี ก็ไม่ใช่เราทั้งนั้นเมื่อไม่ใช่เรานะอกุศลธรรมเกิดขึ้นเรารู้ว่าเป็นอกุศลธรรมไม่ใช่เราก็ไม่ได้เดือดร้อน กุศลธรรมเกิดขึ้น ก็ไม่ใช่เรา เป็นกุศลธรรมอย่างนี้เราก็ไม่ลืมตัว ว่าเก่งกว่าคนอื่นดีกว่าคนอื่นมีกุศลธรรมเยอะอะไรเงี้ยก็ไม่ลืมตัวไม่ พยอง เนี่ย มันก็เป็น เป็นสิ่งที่เราจะให้ ระมัดระวังสำรวมอยู่ในธรรมอยู่ตลอดเวลา ที่จริง เรานึกว่าธรรมเนี่ย มี อยู่ในหนังสืออย่างเดียวหรือต้องมีคนพูดถึงจะเป็นธรรมะอะไรนี่ไม่ใช่ครับที่จริงทุกคนมีอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้น อย่าประมาทครับอย่าประมาทธรรม ถ้าประมาทก็ไม่ใช่มงคลเลยนะครับ ความประมาทความไม่ประมาทก็เป็นมงคลนั่นหนึ่งเหมือนกัน
ดิฉันจะกราบเรียนท่านอาจารย์ด้วยค่ะท่านอาจารย์คะความสันโดษที่ท่านแสดงเอาไว้ว่าเป็นมงคลเนี่ย พูดถึงความพอใจในสิ่งที่มีหรือสิ่งที่ได้ จะเป็นความดีอย่างไรคะท่านอาจารย์
ค่ะ มงคลคือเหตุที่จะนำไปสู่ความเจริญนะคะ ทางด้านจิตใจทางคุณธรรม เพราะฉะนั้นทุกข้อของมงคลนะคะ ก็ เพื่อการละอกุศลละสิ่งที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็อบรมเจริญสิ่งที่ดีให้เพิ่มขึ้น เพราะว่าสิ่งที่ดีจะไม่นำความทุกข์มาให้เลย ตรงกันข้ามกับสิ่งที่ไม่